ความสุขทําให้เรามีรอยยิ้มความทุกข์ที่เราผ่านได้ก็เช่นกันการแก้แค้นที่ดีที่สุดคือความสําเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่มีความสําเร็จใดสร้างเสร็จได้ภายในวันเดียวเราพยายามมากแค่ไหนมีแต่ตัวเราเองเท่านั้นที่รู้ทุกการเปลี่ยนแปลงแฝงไปด้วยบทเรียนราคาแพงเสมอ การได้ตื่นมาใช้ชีวิตในทุกๆวันคือโอกาสที่ดีที่สุดแล้วของขวัญที่ดีที่สุดคือการได้เห็นตัวเองมีความสุขต้นไม้ที่สวยงามไม่มีทางโตได้ในวันเดียวทุกๆเช้าว,วันใหม่จะมาพร้อมกับโอกาสให้เราเริ่มต้นอีกครั้งชีวิตจะเป็นอย่างไรมันก็อยู่ที่เราเลือกจะมอง จะสุขหรือจะทุกอยู่ที่เราเลือกและตัดสินมันถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยจงเรียนรู้ที่จะพักแต่อย่าล้มเลิก ให้เราได้เรียนรู้และเติบโตชุดมาฟังที่อารมงเราไม่ามเรื่องราวทั้งหมดที่นี่ให้คนได้ดูได้ฟังจั้งัต่จูงใจและได้เขาคิดซ้อนใจ ให้เราได้คิดให้เราที่ซ่อนใจ